เฮ้ย <laughs> ไปหยิบ โอเคโอเค เอ้าให้หมากินละ
นี่เอามาเอาเงินทำบุญหนู
เอาทูจ้าก่อน
อาทุจ้าทุจ้า
ต้องหัดให้น้องๆรู้จักทำบุญนะครับ
ให้โต้ทูจ้าด้วยสิ
ให้ต้าทุจ้าด้วยให้ต้าทุครับอย่างนี้ค่ะ
ครับค่ะ
ค่ะ โอเคเอาเดินไปหยิบตัดสั่งอันนั้นมาปะ นี่ค่ะสวยๆเอาโต้เอาดอกบัวมาลูกไป ดอกบัว ถือมา จ้า
ไปเตรียมขึ้นบน
อย่าลืมวัดอุณหภูมิก่อนเข้าทำบุญด้วยนะครับ
อ้าว
แมสก็ต้องใส่ตลอดเวลานะครับน้องๆ
แอลนี่อะไรครับ
ให้อาหารปลา
จ่ายตังค์ยัง
แต่ยังไม่ได้ใส่
ไป
เอาขนมปังหรือเอาแบบนี้
เอาโต้ขนมปังเหรอครับ
ได้ขนมปังเหรอ
โต้ขนมปังเหรอ อาจุงลูกจุง แอล มาแม่น้ำต้องให้ใครผู้ใหญ่จุงใช่ไหม โอเค
ตอนให้อาหารปลาต้องมีผู้ใหญ่ดูแลอย่างใกล้ชิดนะครับน้องๆ
โอ้ โห เอาพี่แอลขยับไปหาน้องหน่อย โอ้เก็บทุกเม็ด โอ้พี่แอลปลาไกลมากเลยทุกวันเนี้ย
แต่ทั้งหมดแล้วนะ
ไหนโอ้โอเคได้อยู่ เออ เออโดนปลาแล้ว ไหนขอดูหน่อยขอดูหน่อยโอ้ไปเร็ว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 
เดี๋ยวเรามาดูบรรยากาศรอบๆนะครับ
ออโต้ เฮ้ย ไปหยิบมาเร็ว หนูโยนผิดแล้วไปหยิบมาลูก
ให้อาหารปลาเสร็จก็อย่าลืมล้างมือนะครับน้องๆ
เหลือก็ยังไม่เสร็จนะ
เอาสบู่ เอาโต๊ะล้างด้วยสบู่เปล่า
นี่
อ้าว
อุ้ยยังไม่หายเลย
เอาอะไรเร็ว คนละหนึ่งชิ้นเร็ว อันนี้คืออะไร ทำได้เล่นเป็นเปล่า เล่นยังไง หนูจะเอาอะไรนะ ปิกาจูอ่ะอันนี้ตัวเท่าไหร่ครับ ตัว100ไหนเอาตัวเล่นไง ใช่เดี๋ยวลองดูก่อน ไม่เอาเก็บไว้ เอาอะไรนี่เหรอ อึ๊บ เดี๋ยว ดูนะฮะ เอารอก่อนลูกรอก่อน เราสั่งไม่ได้ลูกนี่ เฮ้ยของพี่แอลวางลงลูกวางลงพื้นดิ เฮ้ย ของแอล อันนี้ก็ของออโต้ของออโต้มาแล้วนู่น ของออโต้ของออโต้ เออโอเคโอเค โอเคไหมโอเคไหม โอเคไหมออโต้โอเคไหม เอ้าให้หมากินละ เฮ้ยเอาคนกินดิ แอลกินก่อนออโต้ออโต้กิน เอาหมานอนแล้วเหรอ ไปพาน้องไปด้วยเร็ว อ้าว ออโต้ออโต้มาเอาของวางก่อน เอาของวางก่อน อ้าว เอาของวางก่อน แบมือ โอเคของพี่แอลด้วย โอเคแล้วก็วางเก็บที่ให้เขา โอเค
ต้องล้างแอลกอฮอล์ทุกครั้งนะครับ
โอเคเอาให้น้องด้วยค่ะ เย้ แอลชอบเปล่า
อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดแชร์กดแรงกุ้งกิ้งให้จากน้องตัวเด็กนะคะบ๊ายบาย